วิสาขบูชา ความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับ ประเทศไทยเราเมืองไทยเรา ก็มียังไม่ชัดเจนแต่หลังจากที่ พระพุทธเจ้าเราได้ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเหตุการณ์ทั้งสามอย่างที่เวียนครบองค์และไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะประสูติณสวนลุมพินีวันอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวหะแคว้นสักกะ เมืองเลมิเดที่อยู่เนปาลเมื่อเช้าวันศุกร์ ขึ้น15ค่ำเดือน6ปีจอ พอพระองค์เสด็จออกผนวดและบำเพ็ญเพียรอย่างหนักจนตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณณ ตำบลอุรุเวลาเสลานิคมแคว้นมคธปัจจุบันก็อยู่ในพุทธคยาแคว้นพิหารประเทศอินเดียในเช้ามืดวันพุธ ขึ้น15ค่ำเดือน6ปีละกา ก่อนพุทธกาล ก่อนพุทธศักราช45ปี หลังจากตรัสรู้แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงบำเพ็ญพุทธกิจโปรดผู้ควรแนะนำสั่งสอนให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน จนนับไม่ถ้วนแล้วก็เสด็จดับขันปรินิพพานในวันอังคารขึ้น15ค่ำเดือน6ปีมะเสงณสารวโนทยานของมลกษัตริย์เมืองกุสินาราแคว้นมคธ ปัจจุบันก็อยู่ในเมืองกุสีนคระแคว้นอุตตรประเทศประเทศอินเดียสิริพระชนมายุท่านได้80พรรษา ทีนี้การประกอบพิธีวิสาขะในเมืองไทยได้เริ่มต้นตั้งแต่นู่นสุโขทัยเป็นราชธานีซึ่งก็สันนิษฐานกันว่ามารับแบบอย่างมาจากศรีลังกา เมื่อพ.ศ. 420 พระเจ้าพาติกราชกษัตริย์แห่งศรีลังกาได้ประกอบพิธีวิสาขบูชาอย่างมโหฬารเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา กษัตริย์ ศรีลังกาในรัชกาลต่อมาก็ดำเนินรอยตาม แม้ปัจจุบันก็ยังปฏิบัติอยู่ ในสมัยสุโขทัยประเทศไทยกับประเทศศรีลังกามีความสัมพันธ์ในด้านพระพุทธศาสนาอย่างใกล้ชิดเพราะว่าพระสงฆ์ชาวศรีลังกาได้เดินทางมาเผยแผ่ พระพุทธศาสนาและก็เชื่อว่านำ การประกอบพิธีวิสาขบูชามาปฏิบัติในประเทศไทย ในหนังสือนางนพมาศได้กล่าวถึงบรรยากาศการประกอบ พิธีวิสาขบูชาสมัยสุโขทัยพอสรุปได้ใจความอย่างนี้ว่านะ เมื่อถึงวันวิสาขบูชาพระเจ้าแผ่นดินข้าราชบริพารทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในตลอดทั้งประชาชนชาวสุโขทัยทั่วทุกหมู่บ้านทุกตำบล ต่างช่วยกันทำความสะอาดประดับตกแต่ง พระนครสุโขทัยให้เป็นการพิเศษด้วยดอกไม้ของหอมจุดประทีปคู่ ประทีปโคมไฟดูแล และดูสว่างไปทั่วทั้งพระนครเป็นการบูชาพระรัตนตรัยเป็นเวลา3 วัน 3 คืน พระมหากษัตริย์และพระบรม วงศา นุวงศ์ก็ทรงศีลและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆครั้นตกเวลาเย็นก็เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยพระบรม วงศานุวงศ์และนางสนองโอษฐ์ตลอดจน ข้าราชการทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในเสด็จไปยังพระอารามหลวง เพื่อทรงเวียนเทียนรอบพระประธานส่วนชาวสุโขทัยต่างชวนกันรักษาศีล ฟังพระเทศนาถวายสักการะพัด ถวายสังฆทานถวายอาหารแด่พระภิกษุสามเณร บริจาคทรัพย์แจกเป็นทานแก่คนยากจนคนกำพร้าคนอนาถาคนแก่และคนพิการ บางพวกก็ชักชวนกันสละทรัพย์ซื้อสัตว์สี่เท้าสองเท้า และเต่าปลาเพื่อไถ่ชีวิตสัตว์ให้เป็นอิสระโดยเชื่อว่าจะทำตนให้มีอายุยืนยาวต่อไป สมัย ในอยุธยาในสมัยธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั้น แทบจะไม่ปรากฏร่องรอยให้เห็นทั้งเรื่องการประกอบ พิธีวิสาขบูชาเลยเพราะว่าในยุคนั้นเป็นยุคของ สงคราม ระหว่าง ชนเผ่าอยู่ระหว่างประเทศอยู่จึงไม่มีการประกอบพิธีนี้พอถึง รัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ท่านจึงปรากฏหลักฐานในพระราชวงศา วดานว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศฟ้า นภาลัยท่านทรงประสงค์จะฟื้นฟูประกอบพิธีราชพิธีวิสาขะขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นการบูชาจึงปรากฏขึ้นในแผ่นดินไทย ในเรื่องของการประกอบการบุญการกุศล เป็นหนทางแห่งความเจริญอายุและอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปัทวะอันตรายต่างๆดังนั้นก็ยังมีการประกอบพิธีวิสาขบูชาในประเทศไทยขึ้นมาก็จึงรื้อฟื้นขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาก็ได้เผยแผ่ การปฏิบัติบูชาไปทั่วโลก มีกิจกรรมเกิดขึ้นทั่วโลกในหลายประเทศจึง มีการรับรอง มีการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 45 รับรองให้วันวิสาขะเป็นวันสำคัญสากล ขึ้น และก็จัดงานตามความเหมาะสมซึ่งโดยองค์การสหประชาชาตินครนิวยอร์กตั้งแต่พ.ศ. 2513 ก็ จึงมีการจัด งานวิสาขะเพื่อรำลึกถึง พระกรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระวิสุทธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนมวลมนุษยชาติให้มีเมตตาธรรม ขันติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อให้เกิดสันติสุขในโลก งานวิสาขะจึงเกิดขึ้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แนวทางกิจกรรมที่ควรจะต้อง ทำในวันวิสาขบูชาก็คือ เราควรจะไปวัดไปวา ทำบุญทำทานถวายภัตตาหาร ใส่บาตรกับพระภิกษุสงฆ์ประดับธงชาติประดับธงธรรมจักรให้เกิดขึ้นแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมที่วัด รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมเวียนเทียนเจริญภาวนาต่อไป ส่วนกิจกรรมต่างๆทางหน่วยงานราชการก็จัดไปตามความเหมาะสม ก็มีเกิดขึ้นประโยชน์ที่น่าจะได้ก็คือกิจกรรมในวันวิสาขานี้ เพื่อให้เกิดความระลึกถึงบุญคุณแห่งพระมหา พระศาสดา ประโยชน์ตนก็คือนำความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับ วันวิสาขะเนี่ยรวมทั้งหลักธรรมต่างๆคือการอดทนการละเว้นจากการทำบาปและการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ให้มีความซาบซึ้งศรัทธาตระหนักให้เห็นคุณค่าในการดำเนินชีวิตตามหลักธรรม ประโยชน์แก่สังคมโลกก็คือทำให้มนุษย์มีศักยภาพที่สามารถพัฒนาตนเอง ให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดทางชีวิตและอุทิศตนเพื่อทำประโยชน์แก่สังคมโลกได้อย่างกว้างขวาง นี่คือ ความรู้ความเข้าใจในวันวิสาขบูชาเจริญพร